โอเค มาแล้ววันนี้ผมหยิบเซต perk เปิดกล่อง แต่ที่แปลกไปก็คือผมหยิบ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังของรูบินนะครับ หรือว่า perk หาท่อ นะผมแอบอ่ะ
อ้าวไม่เอา
เรียบร้อยเก็บกุญแจไว้แบบในที่ลับไม่มีใครหาเจอแน่นอนทุกคนตอนนี้
จริงล้ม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 
จุกเลยจุกเลยไอ้ killer ตัวนี้น่าจะตึงนะพี่ว่าเราอาจจะแบบ
โอ้โห
ไม่ได้ออกหมดวะพี่ว่าต้องมีคนเสียสละละเกมคัดสรรเอาผู้รอดชีวิตแค่คนเดียว
เนี่ยพี่ ฮะแล้วคนนั้นเป็นใครพี่
อาจจะเป็นพี่หรือเปล่า เดี๋ยวพี่บอกที่ซ่อนสมบัติลับถ้าช่วยพี่พี่มีสมบัติลับวันพีซน้องอยากได้ด้วยกันไหม
ไม่เอา ไม่อยากได้
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องหรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับขอบคุณครับ จุกเลยจุกเลยน้อง โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในด่าน
พับไม่ได้เดี๋ยวเสียไม้ฟรี
ด่านอะไรนะ ขอดูชื่อด่านก่อนห้าโทบาโอเค มาแล้ววันนี้ผมหยิบเซต perk เปิดกล่อง แต่ที่แปลกไปก็คือผมหยิบ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังของรูบินนะครับหรือว่า perk หาท่อ ตอนนี้ผมกะว่าไม่ปั่นไฟเลยทุกคน
ตกใจ
เปิดกล่องอย่างเดียว
อยู่ดีก็หลอกไฟ
พี่ว่าตอนนี้ส่งไม่ดีกว่าน้องคิดว่าตึงมาก โอเคเปิดกล่องแรกออกมาเป็นกระเป๋าพยาบาล
ไอ้บอย
ขอลื้อต่อ
ไม่ผมมันแต่มองหลังกันเมื่อกี้ จะ ไม่ได้มองข้างหน้าเลย
ออกมาเป็น กุญแจแดง ตามแผน ผมเอากุญแจแดงซ่อนอะทุกคน เรา ซ่อนในพุ่มนี้ไหม คือแบบนี่
อยู่กับผม
แล้วนะผมแอบอ่ะ
อ้าวไม่เอา
เรียบร้อยเก็บกุญแจไว้แบบในที่ลับไม่มีใครหาเจอแน่นอนทุกคนตอนนี้ เรียบร้อยเป็นไปตามแผนที่เหลือผมก็แค่เดินเปิดกล่องจนกว่า จนกว่าจะมีคนตุยตุย
โอ้ ผมแย่ผมแย่ผมล้มแล้ว
ไม่แย่ไม่แย่ปกติ
จริงจริงจริงล้ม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 
จุกเลยจุกเลยไอ้ killer ตัวนี้น่าจะตึงนะพี่ว่าเราอาจจะแบบ
โอ้โห
ไม่ได้ออกหมดวะพี่ว่าต้องมีคนเสียสละละ ตีล้มแล้วเครื่องระเบิดอีก ชิบหายละ แย่แล้ววะน้อง เกมนี้เป็นเกมคัดสรรหรือเปล่า
จริงพี่ จริงพี่
เกมคัดสรรเอาผู้รอดชีวิตแค่คนเดียว
เนี่ยพี่ ฮะแล้วคนนั้นเป็นใครพี่
อาจจะเป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ต้องพูด
ผู้คัดสรรก็ต้องอยู่รอดจนคนสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
เอาว่าจะสายไฟ
มันมายังวะ
คิดว่า เฮ้ยคิดว่าอะไรพี่น้อง ข้างบนข้างบน
ได้ได้พี่ชิวชิวชิว
ชิวชิวพี่ไปแล้วพี่ฉีก
อันนี้มันโลภมากจัด
ลมมาก็อดหมด โอเคสวยทุกคนผมไปกันแล้วมีกระเป๋าพยาบาลติดตัว
ปั่นไฟให้ทีมก่อนดีกว่า
ไม่ต้องห่วงสายเปิดกล่องนี่คือ
มันเครื่องไม่เดินเลย
สบายสบายชิวๆ มีเซรุ่มบริสุทธิ์ติดมาด้วยเฮ้ย เข็มบูทบูทนะครับฉีดแล้วจะวิ่งไวขึ้นนะทุกคน โดขึ้นจอกี่บาทครับโดขึ้นจอขั้นต่ำสิบบาทนะทุกคนใครที่อยากสนับสนุนก็
เห็นเอามันอุ้ย ลงเครื่องระเบิดพี่ลงเครื่องระเบิด
สามารถ donate ผ่านลิงก์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะทุกคนทุกครั้งที่ donate ก็จะมีเพลงด้วย ใครอยากฟังก็ donate มาได้แล้วผมคิวแตกระหว่างพูดเยอะ พอหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ขาดนิดเดียว
อุ้ย เก็บคงเก็บของไง
ขาดนิดเดียวอ่ะทุกคน โอเคกระเป๋าพยาบาลจะมีทุกคน
อยู่กับผมพี่อยู่กับผมบ้านฟ้า
อ่าคิวตัวเองต่อเรียบร้อยหายเจ็บ ไป เดี๋ยวเราวิ่งไปดึงน้องๆก่อน เอ้ยมีคนดึงไปแล้วตัดหน้าผม งั้นผมไปเปิดกล่องต่อเลยแล้วกัน ตัวนี้มีกล่องเลยผมเปิดทิ้งเอาไว้เราก็แค่รื้อต่อ วาง เก็บ วางแล้วก็รื้อ แม่ เซตเปิดกล่องผม ทั้งเกมมีสามกล่องผมก็เปิดไปเลยหกทีแผนที่แดง เอาไว้หาหลุมเหรอ แต่ไม่จำเป็นเลยดิผมมี ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอยู่แล้วทุกคนสบายอยู่ละ เหลืออีกหนึ่งกล่องนะครับบ้านใต้ดิน กล่องสุดท้ายของเกม
แขวนนะ
โอเค killer แขวน เอาล่ะ เวลาช่วยด้วย ตอนนี้ killer น่าจะตึงแล้วน้องพี่ว่า
มันชนะรัวแล้วไงพี่มันเลยส่ง killer แบบเตรียมมาสูงมาละ
เราต้องเสียสละว่ะ
ไม่เสียพี่ไม่เสีย
พี่ได้ไหม
ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอเคช่วยเสร็จแล้วฮิว
กลับมาพี่กลับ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 
กลับมากลับมาจริงไม่ได้หลอก ไปละผมจีก่อนได้ปูด ไปเปิดกล่องบ้านใต้ดินไหมทุกคน เหลืออีกหนึ่งกล่อง
อุ้ย
อ้าวข้างหลังไปน้อง แล้วผมลงมาเปิดกล่องเลยนะใต้ดินตึงๆเปิดกล่องหน่อยใต้ดิน เช็คเช็คเช็ค
โอ้โหเขาลมควันยับเลยเหรอ
คนไทยด้วย
เกมนี้มันก็ต้องมีการเสียสละ
แล้วคนเสียสละเป็นพี่ได้ไหม
ไม่ได้ มันคือภารกิจ
ทำไม
ภารกิจเพื่อชาติ
โอ้โหเพื่อชาติเลยเหรอ
น้องๆไม่เข้าใจหรอก แล้วผมลื้อต่อโอเค
โอ้โหไม่ดีว่ะ
เอาไงดีวะน้องเรา
ถึงได้แต่แตกเอง
แบบเอ้ย
แบบนี้ดีไหม
ไม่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 ดีไม่ดี
จริงเหรอ
พี่ไปดึงเองไม่ต้องห่วง มาละ อุ้ยเสียสละ for people มาละผมแอบแล้วทุกคน ปั่นไฟหน่อยไหมเราเผื่อไง เหลือสี่เครื่องเต็มๆ
ไหนเนี่ย
ขอปั่นไฟหน่อยไหนๆก็มีกล่องข้อมือติดมือมาแล้วทุกคน จับเครื่องนิดนึง
เอา เขาเอาผม
ชิวๆชิว
จริงเหรอ
ๆเฮ้ยคิดเลยไม่หันมามอง เออโชคดีเขาไม่มาหา ไปปั่นเลยทุกคน อืมแปลก ไปก่อนแล้วครับ
ผมอยู่เนี่ย
โอเคโอเคไล่ต่อนี่ไงพี่กำลังปั่นไฟให้อยู่ไม่ต้องห่วง โอ้แย่ละ พี่ต้องแอบอ่ะน้อง
แต่พี่ยังไม่โดนสักเฟสเลยนะ
ไม่โดนไม่โดนก็ดีแล้ว ไม่โดนแขวนก็ดีแล้วน้องเชื่อพี่ พี่วิ่งไปหนึ่งได้ไม่ต้องห่วงพี่ไม่เจ็บ
For content
เฮ้ยเสียงหัวใจดัง
อืมแต่ละคนเอาเซจุกมาหมดเลยพี่
เซตจุ้งหมดเลยเหรอแล้วพี่เอาเซตจุ้งมาเหมือนกันไม่ต้องห่วง
อืม
เหรอ
เซตจุกเซตจุกจุกตึงๆไม่ใช่จุกลงท่อไม่มีจริง
จุกจุกลงท่อ
มุดท่ออย่างเดียวคนนี้
อ๋อ เฮ้ยมันเปิดตู้พี่พี่
อุ้ย
ใช่เหรอคิดไปเองพวกกันเองทั้งนั้นโอ้โห
เออ
อันนี้คือกลัวนะ กลัวนะ
อันนี้ก็ก็กลัวนะ
ตัวนี้รีบ regroup เลยทุกคน
เอาพี่คิดดูเดี๋ยวฮิวมันอยู่นี้ใครมันจะมาทำเสียงเปิดตู้เล่า
เนี่ยอันนี้มาจริงเสียงขวดแตก โอเคไปแยกย้ายน้องเจอกัน เฮ้ยคิดว่าเหมือนจะกระทืบเครื่องอยู่ตรงนู้นเห็นแล้ว อุ้ยโอเคเจอน้องปัน น้องปันเฟส
เมื่อกี้
มีการ
สุดท้าย
มีการชี้นิ้วด้วยนะ
พี่ตอง
เฮ้ยอย่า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  พี่ไม่เกี่ยว เฮ้ย killer ไล่พี่เฉย แย่แล้ววะทุกคน
คุณปันคุณปันถ้าพี่ตองขึ้นเสาไม่ต้องดึงนะโอเคปะ
ดึงก็ต้องช่วยกันคนไทยไม่
ไม่ต้อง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 
คนไทยไม่ทิ้งกัน
ไม่ต้องไม่ต้อง
คนไทยเขารักกัน
นิดเดียวไง
พี่ตองยังจะทิ้งผมอยู่เลยคนไทยไม่ทิ้งกันอะไรไม่จริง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 
อยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่คิดเอง คิดเองพี่ไม่เคยพี่ไม่เคย เออช่วยด้วยช่วยด้วยด่วนเลยด่วนเลย
คุณปันรู้นะว่าเราต้องทำอะไรโอเคปะ ปั่นดีกว่าปั่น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 
ช่วย ช่วยด้วยไม่ไหววะพี่โดนหนักน้อง เฮ้ย ทุกคน ผมกำลังจะโดน
ช่วยไม่ได้เกมมันบีบ
ตลบหลังเหรอเกินไปเกินไปเกินไป ช่วยได้เชื่อพี่
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
เอาวะ เกมตึงครับทุกคนตอนนี้ ผมโดนแขวนว่าหนึ่งที เดี๋ยวพี่บอกที่ซ่อนสมบัติลับถ้าช่วยพี่
เอา
พี่มีสมบัติลับวันพีซน้องอยากได้ด้วยกันไหม
ไม่เอา ไม่อยากได้
ของดีนะสมบัติลับอะ
ไม่เอาไม่เอา
ที่มีทั้งกุญแจและแผนที่น้องไม่อยากได้เหรอ แดงทั้งคู่
ไม่
ปฏิเสธทันควันเลยนะ
อืมโอเคน้องปันทำดีมาก สวยเดี๋ยวพี่ฮิวให้น้อง
โอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฮิวให้
อะไรอ่ะ
น้องปันก็มีน้ำใจอะคนไทย
หรอโอเคผมเองแหละใจดำไม่มีน้ำใจ
โอเคทุกคน เราหายเจ็บแล้วเราก็จะหายตัวละ
ออกออกแนวงอนแล้วนะเนี่ย
ต่อจากนี้ผมจะไม่โผล่หน้าให้คิวได้เห็น โอเค regroup
ไหนพี่
พี่อยู่ที่เดิมเลย
ฮะ ที่เดิมเลยเหรอโอเคโอเค
โอเคแปลกๆถามแบบนี้แปลก โอเคคิวให้น้องปันก่อนนะครับ
บ้านฟ้าพับให้หมด
พับหมดไหมมันก็มีไว้พับ
เอาวะเกมนี้พี่ว่ามันต้องมีคนเสียสละจริงๆนะพี่ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่นะแต่ว่า
จริงเหรอ
killer ตึงไง
หวยมันต้องไปลงที่ลาล่าคอไปดิ
ไม่ใช่ลาลาคอปมันก็คนไทย
หมายถึงผมเหรอแล้วละคร
ก็ลาลาคอปก็ไปแล้วนี่ เชียร์ทุกคน
<laughs>
เราแอบเต็บแอบขอบ map ย่อให้รู้จัก เฮ้ย เฮ้ยน้องปันเฟสสุดท้าย
อันใหม่ดีกว่าพี่ตองอันใหม่ดีกว่าอันใหม่ดีกว่า
ไม่ไม่คลิปนี้แหละดีแล้วเชื่อพี่คือช็อตเดียวเลย
โอ้โห
เอาให้เห็นกันไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปบล็อกให้น้องปัน
มันอายเกิน
โอ้โห killer รู้ killer รู้ แย่ว่ะพี่พี่ช่วยไม่ได้ว่ะน้อง killer รู้
เหรอ
รู้รู้จริงรู้จริง อ่าแบบนี้เสร็จ เฮ้ยเฮ้ยเกม เฮ้ยน้องเมลี่อยู่ไหนอะ เมลี่ฮัลโหล
แบบพิเศษ
ต้องฮิวกันเหรอพี่จริงจริง
จริงเหรอแย่แล้ววะ
เออไม่ต้องฮิวกันหรอกจริง
น้องปันพี่เต็มที่นะพี่ไม่เคยโยนเกมนะพี่ช่วยแบบ
โอ้โหโอ้โห
เต็มที่เลยเมื่อกี้นี้แต่ว่า
โอ้โห
มันพลาดไปนิดเดียวอะน้อง
โอ้โห
คำพูดมากมาย
ไม่อันนี้มันก็อยู่ในการคำนวณพี่ตองแล้วแหละค่อยๆตายไปทีละคนจะเหลือพี่ตอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหใจร้ายเกิน
มันก็อยู่ในการคำนวณแล้วแหละ
มองพี่ ในแง่ไม่ดีเกินนะน้องๆพี่ไม่เคยเป็นคนแบบนั้นนะ
ไม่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 
หมาย
ไม่
พี่เป็นคนไทยพี่มีน้ำใจอยู่แล้ว
ไม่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 
เอาวะทุกคน
ความหมายพี่ตอง
เหลือกันสองคน
อุ้ยแบม เป็นเรื่อง ได้เฮ้ยคมอยู่ เฮ้ยยืนแข็งเกิน
ผมต้องไปหาสมบัติลับวันพีซว่ะที่ผมซ่อนเอาไว้ขอบแมป
อื้อหือ
ปะโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหแย่แล้วแบบนี้ เหลือกันสองคนพี่จะช่วยยังไงดี
มันก็ช่วยได้พี่พี่ก็เดินมาฮิวแค่นั้นแหละเออ
ช่วยได้เหรอ ไม่ ไม่ได้ พี่ก็กลัวน้องคิดเลยโอ้โหเฝ้าแน่นอนแบบเนี้ย
ช่วยได้ ไม่เผา มันเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
มีลูกเองไหม
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอามาลืมไว้ที่บ้านไม่ไม่ไม่
ใช้เลยใช้เลยเร็วจังหวะนั้นแหละ จังหวะพี่เกมน้อง
อันนี้ไว้ใจพี่ตอง ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไว้ใจพี่ตอง
จังหวะพี่เกมมันต้องใช้ละเกมมันบีบ
โอเคพี่พี่ต้องทายพี่ต้องช่วยหรือเปล่า
พี่โอ้โหเก้าเก้าแบบนี้แสดงว่ามีแน่นอนใช้เลยเชื่อพี่
<laughs>
เกมมันบังคับ
พี่ก็ลุกไปแล้ว
เกมมันบังคับจริงน้อง
เฮ้ยมันเฝ้ามันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าอ่ะเออมันเฝ้าอ่ะ
จริงเหรอโอ้โหงั้นพี่จะช่วยยังไงแย่เลยวะน้อง
เฮ้ยมันอุ้มว่ะมันลาทีอีโก้
เฮ้ย โอ้โห killer
พี่ต้องพี่ต้องแอบหรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ อันนี้พี่ตองยิ้มแล้วอันนี้พี่ตองเตรียมหาท่อแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
เข้าตู้เพื่อหลบออร่าก่อนมันมันเป็น common sense อันนี้คือทำตามเกมเลย
อันนี้คุณ เอานะอะ
common sense โอเคผมก็คงจะไม่กดยื้อให้พี่เสียเวลาหรอกผมก็ปล่อยตายเลย
โอเค เฮ้ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ค่อยๆอ้อมไปช่วยน้อง
อืมไม่ต้องไม่ต้องอืมไม่ต้องไม่
เดี๋ยวพี่อ้อมไป
ยูทูบเบอร์
ต้อง อืมไม่ต้องไม่ต้อง
แป๊บนึงแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียว เอาวะทุกคน พี่กำลังค่อยๆอ้อมไปพี่กดวิ่งไม่ได้น้องตอนนี้พี่แบบเจ็บท้องไงเวลาวิ่งก็เลือดมันไหลแล้วจะล้ม
เอานิ้วก้อยกดที่ปุ่มชิปพี่
ไม่ได้มันกดไม่ได้จริงเลือดมันไหลอยู่
<laughs> นิ้วก้อย
มันเอานิ้วก้อยไปกดที่ปุ่มชิปมันก็ไม่ยาก
bro
โอ้
bro what
เจ็บมากน้องตอนเนี้ย เจ็บ
ก็ไม่เป็นไรผมก็ผมก็ปล่อยตายได้ก็ไม่เป็นไร
วิ่งไม่ออก ปีเตอร์จ่ายมา
อันนี้ก็โอ ซี เกิน โอ ซี จัดเลยนะเนี่ย
เฮ้ย killer กลับมาเฝ้าโอ้โหกำลังจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเอง โอ้โห killer
<laughs> ยังไม่ได้พยายามวิ่งด้วยซ้ำอ่ะ
อันนี้ พี่ตอง
ไม่เป็นไรก็ให้
อ่านจัดนะ
เฮ้ย
ผมตายที่นี่แหละ
อันเนี้ย
โอ้
ไม่เป็นไร
โหพี่เต็มที่แล้วน้องแต่ว่า killer เฝ้าอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเข้าแผนทุกอย่างอันเนี้ย
อ๋อ
ได้ใช้แล้ว perk มองออร่าทออะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีพี่ไม่ได้พกมาเลย แย่แล้วพี่จะรอดยังไงคราวนี้เหลือคนเดียว
พี่เตรียมดูในกลุ่ม Dead by Daylight Thailand นะ
ดูทำไมกลุ่ม Dead by Daylight อุ้ย
ไง
เฮ้ย
เห็นท่อเป็นตัวเป็นตน
เฮ้ยเอ้าเดินมาเจอท่อเฉย
โอ้โ
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
ห
เกมมัน
โอ้โห
โอ้โหน้องๆเกมมันล็อกมงอะนะน้องพี่
เฮ้ยใครตัดคลิปนี้มาเฮ้ยไป
โอ้โห
report อ่ะ
พี่ขอโทษนะแต่ว่า เกมมันล็อกมงแล้ววะ มันเลือกพี่อะน้อง โอ้โห คือพระเจ้าเห็นในความพยายามของพี่
โอ้โห
อาเมน
โอ้โห
ก็เฟซอยู่ด้วย
โดดเรียกอ่ะ
ปิดท่อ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 
เสกมา อืมไม่ปิด
พี่ตองลองลองเดินไปตรงตู้หน่อยดิ
โดดเลยอืม
อือหือ
พระเจ้าก็คงแบบเห็นใจพี่อ่ะเพราะพี่เป็นคน มีน้ำใจช่วยเหลือคนขนาดนี้
โอ้โหใช่เหรอพี่
ลงคลิปวันไหนเนี่ยผมไป report เลย
จีจี ครับผม
จริง คลิปนี้ on air วันไหนพี่
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครที่อยากเห็นพี่ตองเล่น challenge อะไรอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวกันหมดแล้วตอนเนี้ย
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
เอาเอกกวางขาวอยู่กลางเขาว่าไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาละยองแล้วขึ้นล็อกระหว่างยะลองยะลา ชิ้นน้ำลำใหญ่น้ำลายใหญ่ไหลย้อยล้นยากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวี